ก็
เรื่องมันตู้
กราบสวัสดีครับผมช่องท่าเรือ
ถ่ายว่า
station ครับ วันนี้มากับน้องครับทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ก็เป็น รถบสคนะครับ รถปูนซีเมนต์ผงนะครับที่เคยเข้ามาใน ย่านโรงปูน scg ท่าหลวงครับ ครับอันนี้ก็เป็นถัง Just Max นะครับ
มันก็มีแค่ไอ้เหี้ยน่ะ
เบาๆ
อันนี้ก็เป็นรถโบกี้ข้างสูงนะครับ ตรงนู้นนะครับจากที่ว่าผมเดินมานะครับหลังจากที่ว่าเราเดินจากสถานีบ้านหมอตรงนู้นนะครับเราจะเข้า ทางแยกแล้วนะครับ นะครับเราเข้าจุดตัดทางรถไฟแล้วนะครับ
โอ้ยรถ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 
วิ่งดิครับ
วิ่งวิ่งแล้ว
นะครับตรงนี้มันเป็นหญ้านะครับ นะครับแล้วเห็นเครื่องตกรางนะครับ
ไฟมามึงก็ยังจะขี่อยู่ กูใส่จริงๆก็ถ่ายอยู่นี่เลยไม่ก็ยังจะขี่อยู่นั่นเลย
ทืบแม่งครับวิ่งก็ขี่มอไซค์แล้ว
เฮ้ย เหี้ยเราต้องตีนอีกไอ้เหี้ย ใส่แม่งร่วง
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นครับ
เอ้ยมึงจะมาดักเหี้ยตอนนี้เราเอาเลย
มันยังไม่มาครับมันใจเย็น
นะครับ มีการผ่าเครื่องกั้นกันด้วยนะครับ
สองหก
ขบวนหกสามหกนะครับบึงพระมาบตาพุธครับ
รถไฟหรือรถแล้วก็ไม่รู้ เนี่ยเนี่ยดูดูดูมันวิ่งมันวิ่ง ดูดู นั่นนั่นนั่นก็ยังจะขี่ไม่ตั้งตั้งข้ามตั้งเครื่องขั้นเรื่องบ้านให้มึงก็โดนรถไฟชนตายห่าหายมึงไม่เอาอ่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ย จริง
มาก็ก็ลมนี่นะ
ที่เรา
เป็นมา
เนี่ยยังจะบุกจะพังที่อะไรก็ไม่รู้
นะครับเร่งเครื่องแล้วนะครับ ซี เอส อาร์ ครับ
จังหวะนี้ก็อยู่ไกลมากซึ่งไม่ต้องถามแล้วว่าแม่งลากตู้อะไรมันก็น่าจะเห็นอยู่แล้วคนดู มันก็น่าจะเห็นตาไม่ได้บอดนะครับ
มัน
ใช่
เสียงออกแล้ว
ถังเปล่าปะ
มีน้ำมัน ดีเซนห้าหนึ่งหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งศูนย์สามครับ
เอ้ยห้าหนึ่งศูนย์สาม
นะครับพอขอรอมีการทักทายด้วยนะครับ นะครับมีถุงพลาสติกมานะครับ ขอบหอนะครับ ไปครับผมก็ เดินทางไปถึงมาบตาพุดโดยสวัสดิภาพนะครับ
ได้เงียบไหมเงียบ
เนี่ยครับ จากสถานี บ้านหมอนะครับนี่เราเข้า โค้งแล้วนะครับ นะครับทาง ถึงแล้วนะครับดูที่ว่าเราจะเดินไปได้หรือไม่ นี่ครับ
นี่มัน
เอาละนะครับทาง น่าจะสุดได้ประมาณเท่านี้แล้วนะครับ นี่ครับทางสุดประมาณเท่านี้แล้วนะครับ นะครับสุดเขต ทางรถไฟสายลงปูนแล้วนะครับ จากที่เรามา
สามหนึ่งเงียบ เดี๋ยวก็ระเบิด
อ่าเอา เอาครับ
อะไรของแม่ง
มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าครับ เอาครับมอเตอร์ไซค์ตัดหน้านะครับ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมาจะตัดหน้าหรือนะครับโอ้โห
บีเป็นสี่ห้าสามเจ็ด
สี่ห้าสามเจ็ดครับสวัสดีครับ ตู้ปปหครับ ไม่ทักทายครับ อะไรนะครับ